การวิ่งนะครับดิว ดิวเข่าต่ำนะครับเข่าต่ำ ยกก่อนนะครับยกยกอันนี้ครับยก ยกขึ้นมานะครับยก ยกก้นขึ้นมานะครับเปิดนะครับยกให้สูงเลยนะครับยก ยกแบบนี้เลยครับกล้ายกนะครับ ยกเท้านะครับยกเอาเข่าเหมือนกระเดินขบวนพาเหรดนะครับยก ยกนี้ครับ แล้วก็วิ่งกับที่ซอยเท้านะครับเหมือนกระโดดยางนะครับกระโดดยาง กระโดดยางนะครับผมกระโดดสปริงข้อเท้านะครับนี่สปริงข้อเท้าอยู่แบบนี้ตลอดนะครับก็ยกนะครับก็ มือคล้ายๆแบบตีกลองนะครับผมก็จับไว้ล็อกไว้ขนาดลำตัวนะครับ จ็อกกิ้งครับแบบนี้นะครับซอยซอยนะครับเราต้องซอยนะครับถ้าเราไม่ซอยเนี่ยเราจะวิ่งได้ไม่ดีท่าไม่สวยนะครับ เนี่ยผมพยายามทำสี่ท่านี้นะครับเดี๋ยว พอตอนวิ่งจริงๆเราจะดูได้เลยว่าสี่ท่านี้จะนำไปใช้ในจังหวะที่เราวิ่งนะครับเนี่ยซอยยกซอยคอต่ำนะครับผมคอสูงนะครับเนี่ยสูงนะครับยกตัวขึ้นมา ยก ส้นเท้ากระดกตลอดนะครับยกตลอดนะครับยกตลอดนะครับ ยกนะครับ ยกสูงนะครับ สูงนะครับ เตะหน้านะครับ เตะหน้าขาต้องตึงนะครับผมลงฝ่าเท้านะครับส้นเท้ายังคงลอยอยู่นะครับ วิ่งกับที่เปลี่ยนเปลี่ยนท่านะครับผม ส้นเท้านะครับไม่รู้ว่าดีดยังไงก็พยายาม เอามือทำแบบนี้นะครับเนี่ยยกขึ้นมาถึงนะครับ ถึงทำช้าๆก่อนนะครับฝึกฝึกนะครับฝึก ส้นเท้าจะไม่ลงนะครับลอยตลอดนะครับ ทำแบบนี้ครับ ทำแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะวิ่ง วิ่งจ็อกกิ้งวิ่งเหยาะนะวิ่งจ็อกกิ้งไม่ใช่เต็มฝ่าเท้าอยู่แบบนี้นะครับไม่ใช่เต็มฝ่าเท้าแบบนี้นะครับ ฝึกให้น่องแข็งแรงนะเกิดเราฝึกฝึกแบบนี้เราจะวิ่งได้ทุกเพจนะครับเนี่ยฝึกแบบนี้ครับ จ็อกนะครับผมลงสามสามสิบเปอร์เซ็นต์ของฝ่าเท้าหรือยี่สิบก็ได้นะครับผมเนี่ยลงเนี้ยครับเรางอเข่าข้างหน้านะครับงอ งอนะครับ งอนะครับ เนี่ยครับ ไปนะครับ เนี่ยครับ วิ่งชึบชึบชึบเป็นสปริงข้อเท้านะครับเหมือนจิงโจ้นะครับผมจิงโจ้ดีดนะครับดีดดีดนะครับดีด นะครับ ดีดนะครับดีดนะครับ ดีดนะครับสปริงข้อเท้านะครับงอเข่าขึ้นนะครับเทคตัวขึ้นนะครับเทคนะครับเทค เทคครับ เทคนะครับ ซ้าย สี่ท่านี้เอามาใช้ได้เลยนะครับผม สี่ท่านะครับ วิ่งวิ่งสี่ท่าโดยที่ไม่อยู่กับที่นะครับผมริวนะครับ นะครับ ฮึบปล่อยนะครับปล่อยนะครับ ท่านี้นะครับเวลาเราวิ่งนะครับเนี่ยท่าที่ผมทำแบบนี้เมื่อกี้นะครับ ท่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปผมวิ่งให้ดูนะครับ ซอยนะครับผม เราไปแบบนี้ครับ ดึงขึ้นสูง ขึ้นสูงนะครับดึงเทคครับเทค เทคครับ แขนนะครับแขน เทคครับผมเทคขึ้นไป เทคลอยครับลอยกลางอากาศนะครับ วิ่งนะครับวิ่ง ชึบชึบชึบ วางส้นเท้าชึบ ชึบ ชึบ ชึบนะครับงอแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิ่งแบบนี้นะครับ ช้าๆนะครับ slow motion slow motion ช้าๆนะครับวาง วางครับลง วาง ลงวาง ลง ลงนะครับ ทำแบบช้าๆนะครับผม วางลงครับ วิ่ง เนี่ยวิ่งเร็วนิดนึง มีวิ่ง jog jogging นะครับผมจ็อกกิ้ง น่องจะได้แข็งแรงนะครับตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้มันจะแข็งแรงมันรองรับน้ำหนักได้นะครับที่มันจะดีดได้นะครับมันดีด ดีดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งเร็วขึ้นนิดมาอีกนิดนะครับ วิ่ง jog ไปไหมถ้าแขนนะครับผม แขนขนาดลำตัวนะครับ จัดแขนนะครับนี่คือจัดแขน จัดแขนดึงอันนี้ครับดึง อย่าให้สูงมากอย่าให้งอ ลงมากนะครับอยู่แบบนี้ครับ อย่างนี้ครับ เร็วนะครับผมเดี๋ยวผมทำอีกนิดนึงนะครับ วิ่งครับวิ่งโน้มตัวข้างหน้านิดนึง โน้ม แบบนี้ไม่สวยนะครับโน้มนิดนึงโน้ม โน้มนิดนึงโน้มนะครับ โน้มนะครับโน้มแต่ไม่ใช่จะล้มนะครับผม เพราะแรงโน้มจะทำให้ช่วยเราไม่ต้องออกแรงมากนะครับโน้มนะครับโน้มเท้าเราก็ผลักไปอยู่แล้วนะครับโน้มเนี่ยครับ โน้มมันก็ไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่โน้มต้องดึงกับหลังเท้าเราตึงต้องยกถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวเราต้องปาไปอีกนะครับแต่นี้เรา แปดสิบล้มไปข้างหน้าแล้วครับผมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่ดึงออกกลับไปนะครับ โน้มครับ โน้ม วิ่งนะครับ ตาไปสามนะครับ ตาไปสามนะครับ ตาไปสามต่อเนื่องนะครับ ครับผม เคาะนะครับวิ่งเคาะจ็อกนะครับ ขาคอยเป็นรอบนะครับ แขน สวิงนะครับ สวิงขานะครับนี่สวิงมาแบบนี้ไหมครับใกล้ไหมมาจากท่าเมื่อกี้นะครับวิ่งนะครับ เนี่ยครับ ครับเมื่อกี้ก็เป็นท่าที่ผมได้ สอนว่าแนะนำให้ดูนะครับผมฝากติดตามผมเพจโค้ชโชคเดินอย่างไรให้เร็วกว่าวิ่งและก็ต้องช่องทางใน YouTube นะครับผมก็พิมพ์ก็ว่าโค้ชโชคเดินเร็วนะครับผมก็ มีสอนวิ่งออนไลน์ด้วยนะครับผมสนใจก็ทักทายหรือว่าฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมาให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ